เสียวว่า ถ้าถ้าถึงชั้นสูงสุดค่อยเสียวตกอะ
ฮะ นี่เราอยู่ข้างบนนี้ไงขึ้นแล้วไอรีนเราขึ้นแล้ว เราขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เหยียบไว้ลูกเหยียบไว้เออเหยียบไว้
อู
ถึง
้
ถึงยัง หัวแล้วหนึ่ง เธอหยุดถ่ายยัง
เอ้ย ไปโอ้โอ้ ไปเลย ไอรินขี่ไดโนเสาร์เหรอ จับไว้ลูกจับไว้อยู่ข้างๆคุณแม่เธอยืนใกล้ๆลูกหน่อย ไม่ต้องกลัวลูกคุณแม่อยู่ข้างๆ ไปกันเลย ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ได้ไม่ต้องอุ้มไหนดูซิมันน่ามันน่าสนุกไหมไหนพ่อดูซิ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ก่อไว้นะลูกก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ <laughs> ลูกสาวกลัว ให้น้องขี่ด้วยลูกให้น้องขี่ด้วย <laughs> อินทัศรอพ่อด้วย วันนี้มีโอกาสพาลูกๆทั้งสองนะครับมาเที่ยวเดอะมอลล์บางแคนะครับวันนี้วันหยุดวันของลูกๆครับผม ไอริน เล่นให้สนุกนะลูกเดี๋ยวพ่อไปดูน้องก่อนนะ นี่ก็ลูกชายคนเล็กนะครับน้องอินทัศน์เนี่ยครับกำลังอยากรู้อยากเห็นกำลังจะปีนแล้วครับอินทัศน์ครับห้ามปีนลูก ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ ไปทางไหนดีครับไปทางไหนดี อินทัศน์ครับรอพ่อด้วย น้องไอรินลูกสาวคนโตก็เล่นสไลเดอร์นะครับสวน สนามเด็กเล่นนะครับที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ มากับคุณแม่อายนะครับวันนี้คุณแม่อายมาด้วยครับวันหยุด ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้พี่น้องครับรวมทั้งคุณแม่อายด้วยนะครับวันนี้ น้องไอรินมาแล้วครับตอนนี้น้องไอรินมาเลยลูกมาเลย ทัดครับ ไปกันเลย เออใส่หมวกดีกว่าอ่ะ ไงลูก เล่นอะไรอยู่เล่นอะไรอยู่คะ ระวังนะลูกระวังนะระวังนะ เออ ไปกันเลย มาเลย มาเลยลูกมาเลย มาเลยมาเลย สนุกไหมลูกสนุกไหม ไอรินสนุกไหม มาเลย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  วู้ วู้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  วู้ ว้าว เยี่ยมยอดไปเลยใช่ไหม น้ำมูกไหลเหรอ อินทัศครับผม อินทัศทำอะไรอยู่ ทัศครับทำอะไรครับ ถูเลยลูกถูถูด้วย ถูถูให้ทั่วๆเลย ปลาไงลูกปลา
น่ารักเหรอ
น่ารัก
อย่าลงน้ำเหรอ
คะ นกแก้วเหรอลูก อืมนกแก้วนกแก้ว
พ่อ ไปดีกว่าพ่อ
มีปลากันไหม คะลูกเจอปลาเปล่า ครับนะคะ ปลาตัวใหญ่มากเลย คุณแม่ปลาตัวใหญ่มาก ตัวเยอะ ตัวใหญ่กว่าเลยดูพี่ ใหญ่กว่านี้เนาะ นี่เห็นลูกดูที่ใหญ่ไหมดูหัวตรงนี้ ว้ายหัวเบลอเลย
ก็เหมือนตีมีตาย
เห็นป่ะลูกเห็นเปล่า เขาอุ้มเปล่าเขาอุ้มเปล่า ไปดูฝั่งนู้นก็ได้ลูก ปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มาก
ปลาฉลาม
ใช่
มีปลาฉลามด้วย
วันนี้แม่ลูกสองคนนะครับยืนดูปลากันอยู่ครับตอนนี้ ไอรีน วันนี้เราจะพาไอรีนกับอินทัศกับคุณแม่มาขึ้นลิฟต์แคปซูลนะฮะเพื่อชมวิวทิวทัศน์ข้างล่างอันสวยงามนะครับ รอลิฟต์ก่อนนะครับ ไอรีนโอ้
นี่อลินเห็นไหมลูก เออปลาแล้วอินทัศน์ไม่เห็นเลย
ทัดไม่ได้มองเลยแล้วตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับทุกคน
เหมือนเรา ขึ้นลิฟต์เล่นล่ะ
ลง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 แล้วครับตอนนี้เราลงกันแล้วนะฮะ ว้า
ถึงแล้
ว
ว
อู้เป็นไงบ้างครับคุณแม่คุณลูก
ไปออกเลยนะรอบเดียวพอนะเดี๋ยวจะขึ้นอีกรอบ
ถึงแล้ว ขึ้นไปกินพิซซ่าไหมชั้นไหน
อยู่ชั้นสอง
ไปเดินเอาดีกว่า คุณแม่ก็อินทัศน์ไปแล้วเร็วๆ ไปกินพิซซ่ากันดีกว่า แบกกันไปแล้วครับตอนนี้ เราจะไปกันแล้วนะครับครับ Happy Halloween มันจะอยู่ชั้นไหนเธอว่า ไอรีนอย่าจับลูกอย่าจับ ต้องถามลูกอะ ไปแล้วไงกันดีพวกเรา
ไอรินไปกินไอติมไหมนะ ไม่ร้านร้านมาม่า อ๋อ
โอ้อยู่ตรงนี้เองอ่ะ
อร่อย แต่มันไม่มีที่แอนเหมือนเขา
ขา มางี้ลูกมางี้เร็ว ไอริน ไปเร็วลูกไปเร็ว
ก่อนดิ กูจะถ่าย
อร่อยไหมลูก สั่งไอติมกันแบบทุลักทุเลครับ ตอนนี้ก็ แม่ลูกกินไอศครีมกันนะครับตอนนี้ อร่อยกันไหมเล่า น้องไอรินนี่โซยใหญ่เลยคุณแม่ก็ไม่เบานะฮะโซยใหญ่เลยครับตอนนี้ น้องอินทัศน์ก็ นั่งเงียบเชียว อร่อยกันไหมทุกคน ตอนนี้น้องอินทัศน์ก็ต้องเติมพลังงานก่อนนะครับ <laughs> พร้อมกับคุณแม่ครับ น้องไอรินก็โหอร่อยไหมลูก อร่อยอยู่คนเดียวเลยนะน่ะนั่งแยกเลยอะลูก อร่อยไหมล่ะลูก กินเยอะๆนะคะ มีสีอะไรบ้างลูก เอาละครับตอนนี้ครับรถโยกรถโยก ไม่ต้องกลัวลูกอยู่พ่ออยู่นี้ เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อนั่งด้วยเพราะเราเราเสียตังค์แล้วนะหนูขับรถเบื่อๆอย่างนี้เลยโยกรถอย่างนี้เออโยกรถโยกรถลูกไม่ต้องกลัวค่ะเขาขับเบาๆโยกเลยพออยู่ข้างๆจับจับสองมืออ่ะพ่อขึ้นด้วย อ่ะขึ้นด้วยขึ้นด้วยเนี่ยอ่ะขับไปลิงขับอ้าว ไปเลยครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว พ่อนั่งด้วยลูกขึ้นเลยไม่ต้องกลัวไอรินขึ้นเลยเดี๋ยวหมดเวลานะ ขึ้นเลยค่ะ ทัดก็กลัวไอรินก็กลัว <laughs> ไอรินขึ้นดิลูกขึ้นดิ เธอลูกเธอกลัว
สนุกไหมคะ
กลัวเฉยเลย ลูกกลัวลูกกลัว จะกลัวก็ไม่เลย
ไอ้นี่ลูกชีสเร็วชีส
ตาขาว
ปี๊บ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 
อ้าวไอรินหนูขับรถเก็บเหรียญไปด้วยเหรอ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิลูกเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ขับเลยเลี้ยวไป เก่งมาก เลี้ยวไปลูกเลี้ยวไปเออ stop อ่าหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว